บริษัทต่งางยวันนี้วันที่8มกราคม2 5องการเวนการบันทึกมาเลย์วันก็ป่วยมากแต่ก็ไม่เป็นไรร่างกายดีขึ้นเยอะประสาทต,ต่างๆรอบๆร่างกายรู้สึกว่าดีขึ้นมากแต่ว่าส่วนสำคัญมีอยู่ที่ท้องท้องยังแย่มากปวดมาก วันนี้ปรากฏว่าร่างกายมันปวดท้องและก็มีเสมหามากความจริงบรรดาท่านพุทธบริษัทรายการนี้เป็นรายการธรรมะแต่ถ้าว่าที่มาบอกวันนี้ก็เพราะว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทผู้รับฟังก็ดีหรือผู้อ่านก็ดีจะได้ทราบว่าธรรมะจริงๆที่พระพุทธเจ้าทรงสังสอน ก็คือให้เข้าใจในขันห้าย,ย้างยันหลงว่าขันห้าเที่ยงขันห้าไม่มีทุกขันห้าไม่สลายตัวยาธรรมานบิบรรดาท่านพุทธบริษัทมีทุกคนที่เข้ามาในวัดถ้าที่มาหาด้วยศรัทธาตางก็ปรารภว่าขอหลวงพ่ออยู่น,นานๆเป็นร่มโพล่มใสข้บรรดาลูกหลานต่อไปแต่ความจริงท่านทั้งหลาย ต้นโพหรือต้นไส้ที่ท่านต้องการอาศัยจริงๆแล้วมีสาขามมากแต่ถ้ว่าภายในต้นถูกปลวกกัดคือไส้ของต้นโพถูกปลวกกัดต้นในแก่ก็เพราะลำไส้ไม่ดีก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าร่างกายนี้จะทรงได้ตลอดการตลอดสมัยหรือไม่ก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา ก็มาคุยกันต่อไปทั้งตามความเป็นจริงเมื่อกลับจากซอยสายลมบรรดาท่านพุทธบริษัทขณะที่ไปซอยสายลมป่วยมากแล้วก็อาการป่วยยังไม่ขอเล่าให้ฟังขึ้นมาจากการรับแขกด้วยการแนะนำธรรมะก็พบกับหมอหมอต้องมาคอลตลอเวลา <c oughs> <c oughs> นั่งจนในพราเรูน นักกะของท่านแต่ว่าพอกลับมาถึงวัดพื้นที่พืนที่เจ็ดมกราคมคือวานนี้ขณะที่ตอนเชา้ามอนงงมากก็อนอนภาวนาคิดว่าร่างกายอาจจะตายก็ได้ท้องก็ปวดจัดเสมหาก็มากแต่ได้ว่าสิ่งที่ปรากฏการขึ้นเป็นพิเศษ ขณะที่ภาวนาไปใกล้เวลาสี่โมงเช้าแล้วใกล้เวลาสิบนาฬิกาก็รายก็จิตตกวูบลงจากนิบอนมีอารมณ์สว่างสวยเห็นร่างกายของตัวเองนอนอยู่แต่ร่างกายนั้นตัวใหญ่มากร่างกายสมบูรณ์ทุกอย่างผิวพรรณสวยสดงดงามผิวขาวเหลืองมีแสงสว่างออก แต่สองมือกลมขมับแสดงว่ามีการปวดที่สามากนอนลุกไม่ขึ้นพร้อมๆกันนั่นก็มีภาพไก่ตัวเมียเป็นแพร่ภาพไก่ประเทไก่ชน <c oughs> สีดำเงินแก่ค่อนข้างดำมีลายเป็นจุดๆลายขาวเป็นจุดๆขาวทั้งตัวยืนอยู่เหนือทีรษะตอนนั้นก็มีเสียงกังวานดังมา จากข้างบนเป็นเสียงค่อนข้างใหญ่แต่กาว่านมากเพราะมากเพราะว่าจงบทเนนจงบทเนรจงบทเนนเ <c oughs> มื่อฟังเสียงแล้วบรรดาท่านพุทธบริษัทก็คิดในใจว่าเพราะอะไรก็คิดว่าการที่ป่วยคราวนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทเป็นมาเดือนเศษอาการป่วยพิเศษคือมันหนักที่ทิศะมากแล้กวก็ปวดขมับ ถึงเวลาใกล้สามโมงเย็นก็ปวดขมับทนไม่ไหวแล้วผมปวดบนที่สะมากสึ่จันหนักลุกขึ้นก็มึนงงขาไม่มีแรงเดินโวนจะล้มอาการอย่างนี้มาเป็นมาเป็นเดือนเศษในเวลารับแขกบรรดาท่านพู้ธบริษัทก็ <c oughs> เป็นธรรมดาอยู่เองจะแสดงการเปียดป่วยก็เป็นเป็นปใจใัจจัยเกิดความทุกข์กับผู้เห็นยังใช้กำลังของขันติ ช่วยอดทนมีมีหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสเป็นปกติเจอทั้งมีบุคคลบางคนเขาพูดมาให้ได้ยินว่าตามาเน่เป็นคนมีมารยามากความจริงร่างกายไม่เป็นไรแข็งแรงดียิ้มแย้มแจ่มใส,มสแต่บอกว่าป่วยอัน,นี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาของชาวโลกบรรดาทัานพุทธบริษัทอาตมากิกระเพ่านก็เหมือนกัน นติโลเกนินทิโตที่พระพุทธเจ้าทรงกล่าวว่าคนไม่ถูกนินทายเลยไม่มีในโลกดะ <c oughs> งนั้นคนเรามีสภาพอยก่อย่างหนึ่งนั่นคือว่าถ้าเขาเป็นขโมยเขาจะไม่ไว้วางใจคิดว่าทุกคนเป็นขโมยไปด้วยถ้าเขาเป็นคนมีมายาเขาก็จะคิดว่าคนอื่นก็มีมายาไปด้วยอาตมาเองก็มีความรู้สึกว่ามีหน้าที่โดยตรง กับบรรดาท่านพุทธบริษัทก็คือแนะนาธรรมะเพราะเวลานี้ก็แก่แล้วบรรดาท่านทั้งหลายจะต้องการทรัสินเงินทองไปเป็นส่วนตัวก็ไม่มีความหมายทั้งนี้ก็เพราะว่าแก่แล้วตายก็ไปไม่ได้มีเท่าไรก็ก่อสร้างหมดแล้วก็สร้างเกินหมดแต่ใช้จ่ายภายในเพื่อบรรลงพระสงฆ์สมณีในวัด ก็เมื่อเห็นภาพไก่ดังนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัทก็ใช้กําลังใจควบคุมไวลันใจอดทนต่การปวดทิ่ศาทนต่การมึนงงทนต่การปวดท้องใช้กําลังขันติเข้าขมให้รวบรวมกําลังใจด้วยสังขารรูปปีธายานก็ใช้กําลังใจคนจนหนึ่งที่เรียกว่าปุกเปนิวาสามุปิยาน แล้วก็ยาถากรรมูตายานนี่เป็นของจริงบรรดาท่านพุทธริษัทเราพูดกันแบบเปิดเผยก็แล้วกันฉะนั้นเราขอพูดกันแบบเปิดเผยเรื่องจริงก็เป็นเรื่องจริงขยหาโอโอตริมนุสธรรมก็ว่ามาถ้าใครเข้าหาก็ถือว่าเขากับเราครบกันไม่ได้ก็แยกแยกพวกกันอยู่ก็หมดเรื่องกันไปพระวิชาทั้งหลายเหล่านี้ไม่จะมีแต่ตัวเอง สอนคนให้ได้มาเป็นแสนแล้วเด็กๆเ,เล็กๆก,ก,ก็สามารถทำไดนะ้แต่ท่านที่จะมาโจทย์สนแสดงว่าท่านไม่เอาไหนไม่มีความเข้าใจในพระพุทธศาสนาและก็ไม่ใช่สาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถ้าเราไม่ใช่สาวกาศาสดาเดียวกันจะยอมรับนับถือสิ่งกินกันเพื่อประโยชน์อะไร แ้าจะมาเกิดมาก็เลี้ยงตัวเองอาศัยบรรดา่านพุทธบริษัทเลี้ยงตัวก็เพราะอาศัยการสศร้าศรัทธาจะรวมความว่าเรื่องอย่างนี้ปล่อยไปเรื่องเกิดมาไรรู้มานั้นถ้าเรายอมกองวมีเรื่องบรรดา่านพุทธบริษัทก็ไม่ต้องรู้จริงกันละะรวมความว่าในเมื่อกรรมเหตุอย่างไง้เกิดขึ้นก็ต้องทบทวนใช้ปุกพนิวาสานุติยานก่อน และควบกันด้วยยะท้ายกมตายานคิดว่าอารมณ์อาการที่เกิดขึ้นอย่างนี้มันมาจากไหนชาตินี้ทั้งชาติไก่ตัวเมียไม่เคยฆ่าแต่ที่ฆ่าจริงๆคือไก่ตัวผู้ก็ไม่ใช่ลงมาเองสองตัวในชีวิตนี้มีสองตัวเท่านั้นคนอื่นเขาฆ่าแต่ะลอยกินกับเขา ถ้าถามว่ายินดีกับเขาไหมเวลานั้นเป็นเด็กบรรดาท่านพุทธบริษัทในเมื่อผู้ใหญ่เขาแย่ามันก็ต้องยินดีแต่ก็ไม่ใช่ยินดีในการฆ่ายินดีในการากินถ้าจะถามว่าบาปไหมเขาต้องขอตอบว่าบาปร่วมกับบาปกับเขาเพราะโมทนาความชั่วการโมทนาความดีได้รับเป็นไปสวรรค์เป็นต้นการโมทนาความบาปมันก็ไปนรกเหมือกัน ตอนนี้สาหรับไก่ตัวเมียไม่มีในชาตินี้ก็ทบทวนกําลังใจหาเหตุหาผลว่าชาตินี้ไปทําอะไรบ้างให้กํากลังใจทบทวนตั้งแต่เวลานี้ไปจนถึงความเป็นเด็กก็ไม่เคยเห็นไก่ตัวเมียแบบนี้เกงความว่าต่อไปก็ทบทวนใหม่ถามถามต่อครางนี้ถามแล้ว การรู้เองนบรรดาท่านพุทธบริษัทไม่ค่อยจะแม่นยำนักบางทีก็พลาดถึงแม่ว่าการสอบถามก็เป็นกันถ้ากําลังใจเขาามีอุป,ปาทานควบคุมอยู่ก็พลาดเหมือนกันต้องทํากําลังใจให้เป็นปกติเมื่อกําลังใจเป็นปกติเขาถามถามว่าไก่ตัวนี้ฆ่าตายมาตั้งแต่เมื่อไรก็เสียงกังวานนั้นท่านตอบลงมา ว่าไก่ตัวนี้เจ้าฆ่าตายเมื่อสมัยสามชาติที่ผ่านมาคือชาตินี้ไม่นับทิ้งชาติที่เสียกลับเปหนึ่งสองและสามก็ถามว่าในสมัยนั้นเกิดที่ไหนเสียงก็ตอบออกมาว่าเกิดที่จังหวัดอยุธยาในเหตุที่ฆ่าเป็นเพราะอะไรเพียงฆ่าอยากกินหรือว่าฆ่าเพื่อกรธ เสียงนัง้นก็ตอบมาพร้อมก็บทำภาพภาพในปรายกดชัดว่าเวลานั้นเป็นเด็กอายุประมาณสิบปีวเวลานั้นเป็นเด็กวัดท่านบอกวัดอยู่ที่หันตราจังหวัดอยุธยาอาจจะเป็นวัดหันตราก็ได้แต่ตัวนี้เพียงท่านบอกวัดอยู่ที่หันตราเป็นเด็กวัดที่นั่นขณะนั้นเดินไป รายกฏว่าเจ้าสุนัขของชาวบ้านมันเข้ามาในวัดเป็นสุนัขดุสุนัขในวัดจะเลี้ยงกันอยู่เสมอไม่ทําเป็นคนรักสัตว์รักสัตว์รักสุนัขรักเป็ดรักไก่รักหมูเราหันเลี้ยงทุกวันเวลานั้นไก่ฟงหนึ่งกําลังกินอาหารอยู่เจ้าสุนัขมันเข้ามาพอเดินผ่าน้าไปมันก็ไล่โกจะกัดขณะนั้นมีไม้ท่อนสั้นๆอยู่ที่มือ ก็คว้างเจ้าสุนักเจ้าสุนักมันหลบเอิญไปโดนไก่ตัวนี้ตายก็ดีเป็นไก่ลักษณะเดียวกันเป็นไก่ตเมียเป็นไก่ชนสีั้งเันถือน้งเันแก่และก็ไปจุดที่เขาตามตัวเป็นการใส่สวงมากเห็นเขาแล้วก็รู้สึกเสียใจว่าไก่เรารักไม่น่าจะมาตายเพราะเจ้าสุนักตัวนี้ก็เข้าไปประคับกระคอง นำไปหาพระท่านพระบยายามให้ทําการปฐมพยาบาลทุกอย่างไก่ก็ไม่ฟื้นในที่สุดเมื่อไก่ตายแล้วคนอื่นเขาจะนาไก่ไปกินก็ไม่ยอมเพราะไก่ฉันรักมากก็ทอนําไก่ไปฝังเวลานั้นมีสตังอยู่หนึ่งไพลก็ให้ไปเพื่อจุดที่วัดมีสตังเหลืออยู่หนึ่งไพลก็นิมนต์พระทรปัสกุลเมื่อพระรปัสกุลเสร็จก็ลงมือกับทาการฝัง ตามเรื่องราวท่านไล่ฟังอย่างนี้ก็ติดตามเรื่องต่อไปว่าไก่ตัวนี้เราก็รักและพระก็รักพระในวัดท่านก็ดีมีความรักในสัตว์ท่านจัดอาหารมาก็าอาจจะมาเป็นคนเลี้ยงเมื่อเลี้ยงแล้วปรากฏว่าพระก็รักไก่ก็ให้ตายแล้วไปไหนก็ติดตามเรื่องต่อไป จากทราบภาพนั้นก็ถามได้บอกเวลานี้ไก่ตัวนี้ไปอยู่ที่ไหนเป็นเกิดเป็นไก่หรือเกิดเป็นคนหรือเกิดเป็นสัตว์เกิดเป็นกดา,าเกิดนางฟ้าเกิดไหนไม่ทราบเสียงที่กระตอบมาว่าเจ้าจงไปดาวดึงไปที่ปัญปญสิกขาที่ประมุเจ้าจะพบไก่ที่เจ้าข้าฟัางให้ตายเป็นไก่ที่เจ้ารักก็ตามเสียงนั้นคิดไปที่ดาวดึง ไปหาท่านปัญญาสิกขาที่ประมุตเมื่อไปถึงแล้วกับรากว่าท่านปัญญสิกขาที่บุตเพ่งคอยต้อนรับอยู่ไปถึงท่านก็ให้นั่งอาสนะที่สมควรแล้วคุยกับท่านถามได้บอกว่าไก่ที่ฉันฟังห้าถึงเรื่องความตายเวลานี้อยู่ที่ไหนท่านปัญญาสิกขาทานบอกว่าถามผิดให้ถามใหม่ ว่าไก่ที่เธอคว้างถึงความตายท่านไม่มีตั้งใจคว้างไก่มีแต่ไก่ตัวที่เตอตังตั้งใจคว้างสุน,นัขแต่ว่าเออไปถูกไก่นี่มีอยู่ก็เลยบอกท่านบาดตามนั่นแหละคือก็ฟ้าสุน,นัขตัวท่านบอกเออสุน,นัขหลบไม้ไปถูกไก่ท่านก็เชี่ไปดูนางฟ้าที่นั่งไกลเป็นคนโปร่งบางผิวขาวสวยมากยิ้มแย้มแจ่มใสแต่งตัวสวย เธอยิ้มแย้มพอนหน้าไปหาเธอเธอกย็กอยกมวยไหวเธอถามว่าจำที่ฉันได้ไหมเจ้าคะก็เลยบอกว่าถ้าเป็นไก่อาจจะจำได้ภาพไก่ก็ปรากฏข้างเธอเธอก็บอกว่าฉันคือไก่ตัวนี้เจ้าคะแล้วก็ถามเธอว่าเธอตายจากการถูกขว้างกําลังกินอยู่แล้วเธอมาเกิดเป็นนางฟ้าบนสวรรค์ชันเาาดึงได้ยังไง เธอก็ตอบว่าเวลานั้นมีเธอความมีจิตรักพระมากพระทุกองค์ในวัดมีความจิตเมตตาปานีในสัตว์เวลาพระมาเลี้ยงก็ไม่ต้องเรียกไม่ต้องต้อนทุกตัวเห็นพระก็วิ่งเข้ามาหา <c oughs> แล้วก็ท่านเองก็เป็นคนลงมือเลี้ยงฉันก็มีความรักอาศัยที่ความรักในพระ อาศัยที่มีความรักในท่านที่มีจิตเมตตาขณะที่ถูกขว้างก็มมนยังไม่ทันตายทีเดียวความจริงอาการแน่วแน่เกิดขึ้นนั้นยังไม่ตายแต่ว,ว่าก็ไม่ใช่สลบความรู้สึกยังมีอยู่ขณะที่ท่านเข้าไปอุ้มก็ยังมีความรู้สึกเวลานั้นก็รักท่านเวลาที่พระทำปฐมเบยบาลก็มีความรู้สึกรักในพระว่ามีจิตเมตตา ละลูกตัวไปลูกตัวมาก็มีความรู้สึกคลายจากความเจ็บปวดเมื่อความเจ็บปวดหายไปประเดี๋ยวหนึ่งจิตใจก็ชุ่มชื่นเวลานั้นจิตออกจากร่างทันทีแต,นทแต่ก่อนที่จิตจะแต่ก่อนที่จิตจะออกจากร่างก็เห็นนางฟ้าลอยในอากาศเยอะมันเยอะแยะมากมีมากมายด้วยกันจิตใจก็รักนางฟ้ามาออกจาก ออจะร่างกายก็กลายเป็นนางฟ้าติดตามนางฟ้าพวกนั้นมาจริงด้ถามว่าในเมื่อเธอเป็นนางฟ้าแล้วยังจองเวรจองกรรมฉันอยู่หรือเธอก็ตอบว,ว่าการจองเวรจองกรรมของเธอไม่มีในฉันเพราะว่าฉันไม่มีเวรมีกรรมที่จงจองอาการที่ป่วยไข้มาสบายเป็นกฎของกรรมกฎของกรรมไม่ใช่ไม่ใช่ตัวโกูกกระทั ผู้ถูกกระทามีความสุขมีความรู้สึกขอบคุณผู้ช่วยเหลือขอบคุณในพระขอบคุณในท่านแต่ทำไมฉันจะจองเวรจองกรรมแต่นั่นมันเป็นกฎของกรรมที่ฉันไม่เกี่ยวข้องนี่บรรดาท่านผู้ฟังอย่างนี้ทุกคนก็จำไม่ด้วยรายการนี้เป็นรายการธรรมะพื่อการกระทำเราฆ่าปลาก็ดีฆ่าเป็ดก็ดีฆ่าไก่ฆ่างูฆ่าควายก็ตาม จงอยานึกว่าเขาไปพูดจองเวรจองกรรมแต่ได้ว่าสิ่งที่เรากระทำกับเราคือกฎของกรรมคือความชั่วที่เราฆ่าเขามันเป็นสนองตัวเรารูงความว่าทราบว่าเธอไม่ได้จองถามเธอว่าโหสิกรรมไหมเธอก็ตอบว่าไม่มีกรรมอะไรที่จะโหสิเพราะฉันไม่ถือกฎก็ไม่ถืออยู่แล้วไอ้ฆ่าฉันฉันไม่ได้โกรธไปในเพียงว่าขอให้ท่าน ปฏิบัติแก้กฎของกรรมให้พ้นไปก็แล้วกันฉันตามช่วยก็ถามเธอว่าเสียงให้บทเนนเธอจะว่ายังไง่ันบอกว่าเธอก็บอกว่าต้องบวชบวชเพื่แก้การแก้กฎของกรรมก็ตกลงใจว่าจะบทเนนวันที่สิบเก้ามีนาคมสองพันห้าร้อยสามสิบสองเป็นวันอาทิตย์ วันนี้ก็ยังไม่ได้ปรกษากับเด็กนักเรียนแต่การบทนี้นิบรรดาท่านพุทธริษัตต้องบทมากเลยกันเพราะว่ามีบรรดาญ,ญาโยมพุทธริษัททํากฎข้อกรรมประเภทนี้ต้องการให้บทนี้ให้สตังค์มาแลว้วหลายท่านก็ <c oughs> แต่มาเองก็คิดถึงไก่สองตัวท,ที่ที่ร่วมกินกับเขาในชาตินี้ด้วยตั้งใจคิดว่าจะบทสเรรค์ักสิบองค์หรือยี่สิบองค์ ต่เนนที่จะบวชที่บรรดาแทนพุทธบริษัทไม่รับคนภายนอกจะเอาเฉพาะนักเรียนในโรงเรียนที่ฝึกฝนได้มโนยิธทธิดีแล้วผู้ได้ฌานโลกีโดยการบวชผู้ได้านโลกีที่มีอานิสงส์มากจะเป็นการสนองคุณก็บาปได้การบวชกีองค์ยังตอบไม่ได้อย่างน้อยสิบองค์อย่างมากคงไม่เกินยี่สิบอง หรือถ้ามากถึงยี่สิบห้าองค์หรือสามสิบองค์ก็บวชเอาเฉพาะเด็กนะนักเรียนถ้าบรรดาญาโยมพระตระิริยสัตว์บทานปูนใด,ดจะร่วมในการบวชเนรได้ก็ได้อันนี้ก็ไม่ประกาศที่ไรแต่เพียงแต่เพียงบอกไว้ว่าบรรดาญาโยมทั้งหลายที่ทําบุญมาแล้วเพื่อนในการบวชเนรแก้บนก็ดีจะเปนการบวชเนรใช้กรรมไก่ก็ดี ให้ทราบว่าวันที่สิบเก้ามีนาคมสองพันห้าร้อยสามสิบสองเวลาหลังเที่ยงทำการบวชเพราะว่าวันที่ยี่สิบตอนเช้าอาตมาต้องรีบเข้าไปของเทพไปวัดสามัญญาทำบุญอายุแปดสิบเศษของจะสมเด็จพระพทุทธโกษาจารย์ก็เป็นนว่าเวลาลิขานทีก็คุยกันต่อไปอย่านำเรื่องอื่นเข้ามาแทรกมันก็ไม่พอ กลับมาดูทั้งสมัยเป็นเด็กที่อยู่หันตราไปอยู่วัดหันตราไปเรียนวิชาความรู้เรียนหนังสืออักขรวิธีอักขรคือตัวอักษรกับพระอาจารย์ที่อาจารย์ชอบเวลานั้นรกร,รายกฏว่าในวัดเขามีการฝึกฝึกเพลงอาวุธเด็กรุ่นโตเขาเรียนวิชาการปกครองบ้างวิชาการเกษตรบ้าง พวิชาหม,มาวิชยัยสงครามบ้างพระเวลานั้นมีความรู้ทุกอย่างและก็สอนทุกอย่างอาตมาผู้พูดเป็นเด็กก็ชอบเรียนวิชาป้องกันตัวคือตาวิชากระบี่กระบองฟันดาบวิชาที่ชอบที่สุดคือการฟันดาบสองมือวิชาอื่นก็ชอบแต่ว่าไม่ชอบเท่าขนาดนี้ ต่น่นขณะที่เรียนอยู่อายุสิบปีปรากฏว่ามีวันหนึ่งนักเรียนรุ่นโตเพื่อนเขาเรียนวิชาปเปลงอาวุธแต่ว่ออาวยายามว่างคนหนึ่งจะเป็นคนเจริ <c oughs> ชอบชวนทุกคนทุกคนเล่นการพนันยอดหลุมบ้างเล่นบอลุณนบ้างได้แก่เป็นคนเก่งก็กินได้สตังค์เข้าปเยอะแยะทุกคนก็หมดตัวอาจจะมาเองเป็นเด็กเล็กก็ถือไม้กระบองเล็กๆหนึ่งอัน จิตไปจิหมากับดินมีกระตังอยู่สองภยัยจินน้นานพ่อก็ไปให้ทันทีหนึ่งเธอก็มาชวนเล่นบออหุ่นก็เลยบอกว่าไม่เล่นเธอบอกว่าถ้าไม่เล่นที่จะเตะจะได้บอก,กว่าถ้าเตะมก็ติเธอบอกว่าเธอโตกว่าก็ตอบเธอว่าโตกว่าก็ไม่แปลกในเมื่อเราเกิดมาเป็นคนเหมือนกันวันนี้สุด ย่ลงกไปอย่กกมาแกาก็เตะเอาจริงๆแกง,งา้างขาจะเตะอย่างแรงก็บอดีตีไม้ไมมสวนน่ะแข่งล้มลงทันทีถึงเกือบเดินไม่ไหว <c oughs> ต่อมาถ้าอาจารย์ชอบก็มาูมว่าเธอทําไมไม่ทําก็อย่างนั้นก็เกลียบหลาบเรียนได้บอกว่าในเมื่อเขาเตะผมนี่ครับผมก็ต้องตีเวลาเขาจะเตะผมไม่มีใครห้ามที่เวลาผมตีเขาแล้วจะมาว่าผมนัม่นมันไม่ไม่ถูกอาจารย์ชอบเธอบอกว่าถูก ก็ลงความว่าวันหลังท่านพ่อปฏิวัติไปถามความเป็นมาก็เลยบอกว่าโกงผมก่อนผมก็ต้องเอาโตขนาดไหนผมก็ต้องสู <c oughs> ถ้ถ้าอาจารย์ชอบท่านก็บอกว่าไอ้หนูรักษาตัวให้ดีนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งจงเป็นคนมีบรรดาดีมีพเมีหฐานสี่คือเมตตาความรักกรุณาความสงสารเมื่ตามีจิตอ่อนโยนนุวเวขา วางเฉยไว้เพื่อกรารียนีว่าถ้าโกงผมผมไม่เฉยถ้าใครเขาไม่โกงผมผมก็เฉยท่านก็บอกว่าท่านก็บอกท่านพ่อว่าไอ้หนูได้มาเอาแน่ท่านก็เลยถามวันเด่นปีถามวันเด่นปีท่านลงเลขโกกักโกกักกกักก็ไม่รู้ว่าท่านทาอะไรของท่านท่านก็หันมาบอกท่านพ่อ,อว,ว่าว่านี่พี่เลี้ยงให้ดีนะเด็กคนนี้นะ ถ้าพลาดท่าถ้าเป๋ก็เป๋ฉุดไปเลยถ้าเป็นโจรก็ไม่ต้องจับกันด้วยการหนึ่งถ้าดีก็ต้องดีมากแต่เด็กคนนี้ไป,ไปในด้านดีมากต่อไปจะเป็นคนที่มีอำนาจวาสนาแล้วขั้น,นี่สุดจะเป็นเจ้าใหญ่ในโตได้แต่ว่าขอให้รักษาตัวให้ดีวันหลังต่อมาท่านพ่อก็บอกว่าอาจารย์ชอบเดิมทีเดียวท่านเป็นทาหารเป็นหัวโมทโลฟ้น เป็นคนที่กรบเก่งมากไม่เคยมีแผลจากอาวุธของข้าศึกถ้าทะลวงไฟงเข้าไปหมู่ไหนหมู่นั้นก็ต้องแต่กระเจายถ้าหางผุ้เข้าประชาต้องการจะบกุกก็จะสั่งหัวหมู่ทะลวงไฟงคนนี้นำทหารเข้าตีจุดนั้นทันทีเข้าตีจุดไหนแตกแต่แตกจุดนั้นและโดยเฉพาะอย่างยิ่งวิชาาวิชัยสงครามก็เก่งมากการวางแผนเก่งมาก ท่านพ่อบอกให้ไปขอเรียนจากท่านไม่ที่สุดก็เรียนจากท่านทุกอย่างการใช้อาวุธท่านก็แนะนําให้หมดท่านอาจารย์ชอบเนี่ยเดิมเป็นทหารแล้วต่อมาก็เป็นโรคหนินชาเป็นทหารไม่ไหวก็เป็นอยู่ในกองเสมนตราต่อมาก็ลาบทเมื่อบทเละก็บท,บทดีใต้ชายสมาบัติก็เลยไม่สึจกจากพระก็มืองความวิชาขั้นต้นเขาได้จากอาจารย์ชอบอานตรา ที่ศึกษามาในการนั้นอารันดาท่านพุทธบริษัททุกท่านเวลาเหลือหนึ่งไม่หนึ่งไม่ถึงหนึ่งนาทีก็ต้องขอลาเขาตอนนี้เป็นนั้นว่าเขาบรรดาท่านพุทธบริษัทเพื่งทราบชีวิตความมาผปงแครตามเป็นมาของคนทุกคนว่าคนทุกคนไม่มีอะไรเที่ยงมันเต็มไปด้วยความทุก,กข์โรคภัยไข้เจ็บเป็นของทรบรรดาที่ต้องมีกัน ความทุกข์ใดๆเกิดขึ้นเขาบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกท่านจนขงขันันติคือความอดทนอดใจรักษากําลังใจเขไว้เราถือว่าเรามีความตายในที่สุดแต่ว่าถ้าอยู่อย่างเป็นคนก็อยู่อย่างคนดีถ้าตายเป็นผีจึงจะเป็นผีตีอรบรรดา่านพุทธบริษัทเวลาเหลือไม่ถึงครึ่งนาทีก็ขาลาก่อนขอความศสิทสวัสด์พัฒนโมคลสงมบูรณ์ผลผลจงมีแดบรรดาแานพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี ฟังทุกท่านสวัสดีฟังทุกท่านสวัสดีฟังทุกท่านสวัสดี